วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ด้านสัตว์ป่าสำหรับผู้พิการทางสายตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันกับครูเยาะและก็ครูนัทอีก
นัทครับที่สวนสัตว์สงขลาอยู่แล้ว
แล้ว ใช่ค่ะถือว่าถ้ามีเรามาสวนสัตว์เนี่ยแปลว่าจะต้องมีอะไรเด็ดๆมานำเสนอให้กับเด็กๆเนาะ
ใช่ครับ มาเรียนรู้สัตว์กัน
อ่า
เออ
รู้สึกซึ่งรู้สึกว่าที่เนี่ยจะเป็นแหล่งหลายตัวหรือไม่ไหม
สัตว์เยอะนะครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำน้องๆนะคะ มารู้จักกับ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะที่เป็นอยู่สายพันธุ์ที่เป็นหมี
เออในวงของหมีเขาน่ะ
ในวนของหมีนะคะเป็นหมีอะไรนั้น ที่เล็กที่สุดคุณนัทพอจะรู้ไหมคะ
อืมหมีโคล่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
หมีอะไรครับคุณยอด
เด็กๆรู้ไหมเด็กๆรู้ไหมนะคะ
เออ
หมีที่เราจะพาเด็กๆเนาะไปรู้จักนะคะ ก็คือหมีหมานะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือหมีคนนะคะ
เออ
ซึ่งถ้าภาษาอังกฤษชื่อว่า Malayan sun bear นะคะ มันมาจะมีที่ไหม
มีที่มายังไงกับ Malayan sun bear
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็
แล้วก็มาเกี่ยวข้องยังไงกับหมากับคนเออ
นั่นไง
นะครับ
เดี๋ยวเราก็มารู้จักกันนะคะไปเรียนรู้กันดีกว่า
ไปเรียนรู้กันเลยนะครับกับ หมีหมาในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเรามารู้จัก เมื่อกี้รู้จักชื่อ
หมีหมา
หมีหมาหมีคน และก็ชื่อในภาษาอังกฤษก็คือ Malayan sun bear
มาริยัน ซันแบร์ครับ
มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมมันชื่อหมีหมา
อืม
ทำไมมันชื่อหมีคนเอ้าแล้วก็มี
มีคน หรือว่า
Malayan sun bear ด้วยคุณนัทพอจะทราบไหม
มาริยันซันแบร์ เอาหมีหมาก่อน
เรามีหมีหมาก่อน
เออแต่ไอ้คนนั้น หมีหมา
ใช่มา
หมีหมาครับพูดถึงหมาหมามันก็ต้องเห่า ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออ หมีหมามันจะ เวลามันจะต่อสู้กันครับคุณยอ
ค่ะ
เออมันก็จะเห่าขู่คำรามใส่กันนั่นแหละเขาเลยเรียกว่าหมีหมา
อ๋อลักษณะ
ใช่เหมือนเวลาหมากัดกันนะครับเด็กๆ
ใช่ไหม ลักษณะการส่งเสียงใช่ไหมคะคุณนัทก็คือว่าเห่าเหมือนหมาเลย
ใช่ ใช่ เออเห่าใส่กันเลย
เราก็เขาก็เลยเรียกว่าเป็นหมีหมาแล้วหมีคนล่ะคะคุณนัท
นะครับ หมีคนก็ มันลักษณะเหมือนเวลามันยืนขึ้น จะหยิบสิ่งของอะไรในธรรมชาติ หรือว่ามันจะอะไรนะหยิบของที่สูงเช่นในธรรมชาติมันจะหยิบสิ่งที่มันจะกิน หรือว่ามันคว้าสิ่งที่อยู่สูงกว่า มันก็จะยืนเหมือนท่าทางเหมือนคนเลยครับเด็กๆ
อ๋อแปลว่ามันสามารถยืนได้
ใช่
สามารถนั่งได้พฤติกรรมก็คือคล้ายๆกับคน
ใช่ ใช่
เหมือนเราตอนนี้เลยใช่ไหมนั่งอยู่
หมีคน
มีคนนะคะ
ใช่ อย่างหนึ่งอะไรนะ
Malayan sun bear ค่ะ
Malayan sun bear ก็ถ้าบอกกับน้องๆพิการทางสายตาก็คือ มันจะมี ตรงรอบคอเหมือนตัวยูหงายครับเด็กๆที่มันจะมีเป็นสีอะไรนะคุณยอดตรงนั้นจะเป็นออกสี
สีเหลืองสีขาวไหมคะ
เหลืองๆจะเป็นแถบเนาะเป็นแถบนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ sun อย่างที่บอก
ออกสีเหลืองๆขาวๆ ครับ
sun bear sun ก็คือดวงอาทิตย์
เออ
มันมีคล้ายๆกับการแผ่
แผ่ของรัศมีของดวงอาทิตย์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นของน้องๆตาบอดก็เด็กๆก็เอามือสัมผัสปกคอเสื้อครับ สัมผัสคอเสื้อจาก ไหล่ขวาแล้วก็ไล่ลงมา ตรงที่ด้านข้างล่างนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปแล้วก็จะมาถึงปกเสื้ออีกด้านหนึ่งมันก็
ค่ะ อ๋อ
รอบๆคอเราตรงนั้นก็จะเป็นแถบอยู่นะครับของ
ค่ะ
Malayan sun bear
อ๋อก็จะเป็นรูปตัวยูเนาะสังเกตง่ายๆนะคะถ้าเป็นรูปตัวยูแล้วเรามาเจอเนี่ยรู้เลยตัวนี้คือหมีหมา
ใช่ ใช่ ครับ ใช่แต่อย่าไปจับตัวจริงในกรงนะ
อ๋อ
ใช่
โอเคค่ะนี่ก็เป็นจุดสังเกตว่ามันเป็นหมีหมามีคนเนาะแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษได้นะคุณนัท
อ่า ที่มาของ Malayan sun bear
ชื่อหมีหมา
อืม
เท่าหมาไหมหรือว่าเรียกหมีคนจะเท่าคนไหม นะคะเรามาดูกันคือจริงๆแล้วดูจาก แบบนี้ก็จะอยู่ในประมาณ1 เมตรกว่าๆเนาะ
เม็ดกว่าๆ
ก็ประมาณ
เวลามันลุกขึ้นยืน
ใช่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 
ยืนด้วยสองขา
120 เซนติเมตรประมาณนั้นนะโดยทั่วไป
อืม ครับ
เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะเป็นโดยทั่วไปก็จะมีลักษณะความยาวหรือว่าความสูงของมันนี่แหละใช่นะคะอยู่ที่1
ความสูงของมันใช่
เมตรกว่าเนาะจะมี ลักษณะใบหู
ใบหูที่คุณสัมผัสหูค่อนข้างเล็ก
คูค่อนข้างเล็กนะคะก็จะแนบเหมือนคือมีใบหูเล็กมากเลยเนาะก็อย่างที่บอกว่าเป็นหมีที่ตัวเล็ก
ใบหูเล็กใช่ อืม ตัวเล็ก
ในโลก
ในบรรดากลุ่มหมีละ
ใช่ค่ะ มีกรงเล็บใช่ไหมคะ
โอ้กรงเล็บที่สัมผัสที่คุณนั้นสัมผัสดู ที่มือแล้วก็ที่เท้าก็จะมีกรงเล็บทั้งหมด
ค่ะ
ข้างละ5กรงเล็บนะครับก็ประโยชน์ของกรงเล็บมันก็
อ่ะ
ถือว่ามีประโยชน์เวลาปีนต้นไม้เนาะนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันจะมีแหล่งหากินก็คือมันชอบกินน้ำผึ้ง
ค่ะ
เอาไว้สะดวกง่ายเวลาเรามันปีนต้นไม้ไปหาน้ำผึ้งกินนะครับใช่
ค่ะ ก็
ไปยึดเกาะต้นไม้ด้วย
ในการเกาะต้นไม้ใช่ไหมก็ใช้เล็บที่แข็งแรง
ใช่ ครับ
นะคะในการปีนป่ายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ จะมีขนที่สีดำ
ขนในตัวที่ตัวสีดำ
ใช่ค่ะใช่สีดำนะคะแล้วก็ลักษณะขนเนี่ยจะมีลักษณะที่
ยาวยาวหน่อยหยาบ
หยาบหยาบ กระเขาเรียกอะไรนะ
สัมผัสแล้วรู้สึกสักๆใช่
ใช่ค่ะ ใช่มีความสากของมันคุณนัทพอนึกออกไหมคะว่าขนของมันจะนึกถึงอะไรบ้างแบบ
ถ้าที่สัมผัสนะครับก็มีความรู้สึกว่ามันหยาบสักๆเหมือนกับขุยมะพร้าวเลย
อ่าใช่ค่ะขุยมะพร้าวเพราะว่ามันมีความหนาด้วยเนาะของขุยมะพร้าวเนี่ยเราก็ให้น้องๆนะคะผู้พิการทางสายตาเนี่ยลองนึกภาพใช่ใช่
ใช่ ใช่ใช่ เหมือนเวลาเราสัมผัสขุยมะพร้าว
ใช่ค่ะประมาณนั้นนะคะ
ความหยาบนี้ได้เลยเหมือนขุยมะพร้าวครับ
ใช่ เรารู้จักกับหมีหมาไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็หมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในสวนสัตว์สงขลาเรานะคะก็คือ
เป็นหมีอะไรครับ
หมีควายค่ะ
หมีควาย
โอ้เต็มเต็มเลย
โอ้
<laughs> นะคะหมีควายนะคะอย่างที่บอกควายน่ะมันน่าจะ ตัวใหญ่กว่า
ทำไมมันชื่อหมีควาย
เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงหมีหมาที่มันมีลักษณะภายนอกเนี่ย
ใช่
มันก็
มันเห่า
มันเห่าใช่ไหมเราก็เลยเรียกหมีหมา
เสียง
แล้วหมีควายล่ะ
ผมคิดว่ามันตัวคงจะใหญ่เหมือนควายนะ
ใหญ่เหมือนควายก็น่าจะเป็น ส่วนหนึ่งก็ได้
อ่ะ
นะคะเรามาดูลักษณะภายนอกดีกว่า
อยากรู้แล้วครับว่าทำไมเรียกว่าหมีควายนะ
จริงๆเหมือนหมีหมามันจะมีตัวอยู่ใช่ไหมคะที่คอเหมือนที่ครูนัทอธิบายไปว่า
ที่คอ ก่อนหน้านี้ ใช่
จะเอาตั้งแต่บ่า
บ่า
นะคะบ่าลงมาก็จะเป็นตัวยูแต่ถ้าหมีควายเนี่ยจะเป็นตัววีค่ะครูนัท
เป็นรูปตัววีเลยนะครับเด็ก
ถ้าง่ายๆตัววีเนี่ยเอามือเราสองข้างเนี่ย
ๆเออ
ใช่ไหมแล้วก็เปิด ไอ้นั้นออกมา
สัมผัส
เนี่ยสมมติว่าตัววีเอาตัววีก่อน
อืม
แบบนี้แล้วก็นี่
อ่า
เนี่ยก็คือเป็นตัววีของคนตาดี
อ่าใช่
นะคะอันนี้ก็ลักษณะเป็นตัววีนี่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
ถ้าบอกจะบอกว่าสัมผัสนี่ลักษณะตรงปลายใต้ลำคอเราก็จะจุดแหลมอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่
ใช่เป็นรูปตัววี
มือรูปตัววีนะคะแล้วก็มันจะเป็นสีดำเหมือนกัน
ใช่ อืม
แต่ขนอยู่ที่ขนเลยค่ะคุณนัท
อืม
ขนของหมีหมา
มันน่า
สั้น แต่ขนของหมีควายเนี่ยมีความยาว
ยาวกว่าแล้วก็ความสาก
ยาวกว่า ใช่ค่ะ
สากกว่าด้วย
เหมือนหูใช่ไหมคะใบหูก็จะมีลักษณะใหญ่กว่าเหมือนกัน
ใหญ่กว่าหมีหมาอีก
ข้อเปรียบเทียบนะคะลักษณะที่ว่าอันนี้คือหมี หมาอันนี้คือหมีควายเนาะเราก็มีข้อเปรียบเทียบง่ายๆก็สังเกตง่ายๆจะ
หมีควาย ข้อสังเกตได้บ้างตรงไหนบ้างใช่
ตัว U ตัว V
เออ
นะเนี่ยเรา
เหนียงอยู่ที่เหนียง
ได้ภาษาอังกฤษมาแล้ว
เอออยู่ที่ใบหู
ใช่ดูที่ใบ่หูนะดูที่ขน
ใช อืม
นะความยาวของขน
ส่วนตรงที่ขากรงเล็บมัน
ก็แข็งแรงเหมือนกันแหละ
ก็ เหมือนกันเลยมีห้านิ้วเหมือนกัน
นะคะ ใช่ค่ะ
ใช่
หมีหมาเนี่ยนะมันมีแค่เฉพาะนะคะในป่าทึบแล้วก็ในประเทศไทยอ่ะมีก็ไม่ได้มีทั่วนะคะซึ่งเราอ่ะ จะต้องอะไรช่วยกันอนุรักษ์
ช่วยกัน อนุรักษ์ธรรมชาติ
เนาะ อนุรักษ์หมีหมานะคะให้มันอยู่คู่กับเรานะคะซึ่งการอนุรักษ์เราก็มีวิธีการง่ายๆเองค่ะคุณนัทเด็กๆด้วยนะคะอย่าลืมด้วย ก็อย่างเหมือนเราเห็นว่ามันชอบกินอะไรนะพืช ผลไม้
พืช ใบไม้
ใช่ค่ะ
น้ำผึ้ง
ใช่ใช่ใช่อันนี้เราก็ ในส่วนของเมล็ดของพืชอะค่ะที่มันกินเข้าไปเนี่ยแล้วมันถ่ายออกมาใช่ไหมคะเม็ดของมันอะ ของพืชเนี่ยมันก็จะเจริญ
เติบโตตามที่ต่างๆที่หมีไป
งอกใช่ งอกให้ไปนั้นอยู่อีก
ใช่ที่หมีไปถ่ายเอาไว้
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะเป็น เป็นเขาเรียกอะไรพูดถึงก็วัฏจักรเหมือนกันเนาะ
ใช่
กินเสร็จมันก็ถ่าย
ใช่
พอถ่ายเสร็จไอ้ต้น
เมล็ด
เมล็ดมันก็
นั้นก็งอก
งอกออกมาอีกมันก็ได้เอากลับมากินอีก
แสดงว่าหมีหมาก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่การอนุรักษ์มันไม่ไปฆ่ามันก็พอเนาะไม่ไปฆ่าไม่ไปทำลายยิ่ง
แล้วก็ไม่ทำลายที่อยู่ของเขา
ใช่ค่ะไม่ไปบุกรุกเข้าไป
แล้วก็ ใช่
ไปยิงไปเพื่อล่า
ไปล่าใช่
มันเป็นอาหารบ้างเนาะ
เราต้องให้ความรู้เพิ่มเติมครับแล้วก็ฝากสำหรับผู้ที่นิยมบริโภค
ค่ะ
แล้วก็นิยมล่าหมีหมา
ใช่
ก็รับประทานอะไรนะอุ้งตีนหมีนะครับก็
ที่เราได้ข่าวมา
ใช่ใช่นะครับก็มีความเชื่อที่ผิดๆนะครับจริงๆอุ้งตีนหมีก็ให้เขามีประโยชน์ให้เขาพวกเขาได้ดำรงชีวิตต่อไปดีกว่า
เนาะ ค่ะ อืม
ถ้าไปล่าพวกเขาก็ไปตัดอุ้งตีนมาแล้วเขาก็เสียชีวิตไปเพื่อให้ได้อุ้งตีนไปเราคิดว่าต่อไประบบนิเวศธรรมชาติของเราก็น่าจะค่อยๆเสื่อมลงไปนะครับใช่
ค่ะ อันนี้ก็ฝากพวกเรานะคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะก็อยากให้มันอยู่กับเราไปนานๆอยู่ในธรรมชาตินะคะธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มันก็อุดมสมบูรณ์
นะครับก็ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับให้ธรรมชาติอยู่คู่กับพวกเรานานๆแล้วก็
ใช่ค่ะ
หมีหมาก็อยู่กับพวกเราอีกตลอดไปจากพวกเราทุกวันนี้เราได้มาเรียนรู้ทั้งหมีหมาแล้วก็
มีควาย
หมีควายที่สวนสัตว์สงขลาที่พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เขาเรียกอะไรทุ่มเทนะครับแล้วก็ร่วมกันดูแลสัตว์เหล่านี้ด้วยความเข้าใจแล้วก็
ค่ะ ให้มันอยู่กับเราเนาะ
เข้าใจธรรมชาติของมันนะครับเพื่อจะได้อยู่กับพวกเราชาวสงขลาแล้วก็ประชาชนทั่วไปนานๆให้พันธุ์พวกเขาได้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ฝากเอาไว้ว่านอกจากเขาจะเรียนรู้ธรรมชาติแล้ว หมีหมาก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งในการเรียนรู้กับ เยาวชนเด็กๆของพวกเรา
ค่ะ
เนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กปกติหรือว่าเด็กผู้พิการก็ตามนะครับก็ฝากให้ชาวบ้านเนาะเราอย่าทำลายพวกเขานะครับแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมถ้าเกิดเรา เข้าใจว่าสภาพกายภาพพวกเขาเป็นยังไง เข้าใจถึงนิสัยของสัตว์ป่านะครับ แล้วก็เข้าใจถึงอาหารที่เหมาะสม แล้วก็สภาพแวดล้อมระบบนิเวศที่เหมาะสมกับพวกเขา จริง ๆ แล้วพวกเขาก็อยู่ร่วมกับพวกเราได้นะครับก็อย่าไปรบกวนระบบนิเวศของเขา
ค่ะ
แล้วก็อย่าไปทำลายนะครับ แล้วก็อย่าไปล่าพวกเขา เก็บให้พวกเขาเป็นสิ่งที่จะให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็อยู่ร่วมกันอีกนานๆนะครับ ที่นี่ก็เข้าถึงเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนปกติและคนพิการก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะมาเรียนรู้นะครับสัตว์ต่างๆอยู่ที่นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็พบกับพี่ๆทุกคนเนาะเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่พร้อมจะให้ข้อมูลแล้วก็คอยดูแลช่วยเหลือ
ใช่เจ้าหน้าที่ทุกท่าน
ผู้ที่มาเยี่ยมชมทุกคนนะครับก็ขอให้มาพบกันที่สวนสัตว์สงขลานะครับครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็หวังว่ารอบหน้าเนี่ย เราจะ
จะมีสัตว์อะไรอีก
ดูซิว่าคุณนัทเนี่ยจะพาน้องๆนะคะ
ใช่
ไปรู้จักกับสัตว์ชนิดไหนอีกนะคะในสวนสัตว์สงขลาเราซึ่งถือว่ามันมีเยอะมากเลย
มีเยอะนะครับ
นะคะก็ รอติดตามชมนะคะและก็สำหรับวันนี้
ครับ
พวกเราก็สองคนเนาะทั้งครูนัทเองและก็ครูย่อเองนะคะก็ต้องขอตัวนะคะกลับไปค้นหาสัตว์
ก็ ครับ ก็คุยเยาะครับ สัตว์นะครับ
ประเภทอื่นนะมาเตรียมให้กับน้องๆได้มา
แล้วก็เดี๋ยว
รู้จักอีกนะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ